คนเป็นเมียนั่งมองต่อไปกุ๊บกิ๊บเผยภาพบี้น้องเป่าเปาเป็นแบบนี้ทุกคืนเลยล่ะค่ะ เป็นอีกหนึ่งครอบครัวใหญ่ที่น่ารักและอบอุ่นสุดๆเลยล่ะค่ะสำหรับสาวกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์และสามีอย่างบี้ทัศภาค หลังจากทั้งคู่นั้นตกลงใช้ชีวิตครอบครัวด้วยกัน ก็มีโซ่ทองคล้องใจแล้วถึง2คนค่ะ นั่นก็คือน้องเป่าเปา น้องเป่าเป้ที่แทบจะแยกไม่ออกเลยล่ะค่ะ เนื่องจากว่าใบหน้านั้นเหมือนกันเป๊ะเกือบทุกจุดเชียว งานนี้เราจะมาเห็นสาวกุ๊บกิ๊บอัปเดตชีวิตคุณแม่ลูกสองให้ได้ชมกันเรื่อยนะคะ โดยมีสามีคอยดูแล support ข้างๆ หลังจากที่ทราบว่าน้องเปาเปาเขาติดคุณพ่อหนักมาก ทางด้านกุ๊บกิ๊บเองก็เผยภาพหลักฐานให้เห็นแล้วค่ะว่าเขาสองคนตัวติดกันมากขนาดไหน ให้มีการผ่านทางอินสตาแกรมให้ได้ชมกัน ระบุข้อความเอาไว้ว่าแม่สองคนนี้อะไรจะรักกันปานจะคืนกินขนาดนี้ นางนอนกอดกัน ซบกัน อิงกันแบบนี้ทุกคืน และตลอดทั้งคืน คนที่ชื่อว่าเมียก็นั่งมองต่อไป แฮชแท็กนั่งกอดกัน นอนเร็ว ทิ้งฉันไว้ตั้งแต่2 ทุ่ม แฮชแท็ก GG BBPP เจ๊เป่าบางพีป้านางไปไหนได้บ้างสงสารสามีลูกติดมาก ทางด้านของบี้เองก็เข้ามาคอมเมนต์ว่า ตื่นเช้าไงครับแม่ขาขอบคุณที่เหนื่อยนะคะ พวกเรารักแม่นะครับแม่เรียกได้ว่า แบบนี้ก็รู้แล้วล่ะค่ะว่ารักใครมากกว่ากันค่ะ